Something exciting on this day.
สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่สอง ประมุขแห่งวาติกัน เสด็จเยือนราชอาณาจักรไทยเป็นครั้งแรกระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม ในฐานะพระราชอาคันตุกะ พระองค์ทรงเป็นประมุขแห่งวาติกันพระองค์แรกที่เสด็จเยือนราชอาณาจักรไทย เหตุผลในการเยือนประเทศของเราก็คือ เป็นการตอบแทนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งที่เสด็จเยือนนครรัฐวาติกัน และเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่สองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ในครั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่สองจึงได้เสด็จมาเข้าเฝ้าในฐานะพระราชอาคันตุกะ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทรงยกย่องการมีอิสรภาพของคนไทย และทรงขอบพระทัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยที่ให้เสรีภาพในการนับถือศาสนามาแต่โบราณด้วย หลังจากนั้นพระองค์เสด็จไปเยี่ยมเยียนสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชวาสนมหาเถระ ณ วัดราชบพิตรเพื่อเป็นการตอบแทนที่พระองค์เคยเดินทางไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่หก ณ นครรัฐวาติกัน และเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาทั้งสอง ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการสนับสนุนสันติภาพและความสงบสุขในสังคม นอกจากนี้ยังเสด็จทำพิธีบูชามิสาที่พระองค์ทรงเป็นประธานณสนามศุภชลาศัยในตอนหนึ่ง ทรงกล่าวกับพี่น้องคริสตศาสนิกชนที่มาร่วมพิธีมิสาว่าท่านอยู่ในสังคมที่เพื่อนร่วมชาติส่วนมากนับถือพระพุทธศาสนาที่มีข้อคิดและระบบปรัชญามากมายฝังลึกอยู่ในประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและจิตใจของคนไทย มีบทบาทมากต่อเอกลักษณ์ของประเทศ เราจึงอาจกล่าวได้ว่าในฐานะที่ท่านเป็นพระสงฆ์นิกรแห่งราชอาณาจักรไทย ท่านเป็นผู้ได้รับมรดกความปรีชาฉลาด ซึ่งมีมาแต่โบราณกาลและน่านับถืออย่างยิ่ง ในตอนท้ายของการเสด็จเยือนราชอาณาจักรไทย สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่สอง เสด็จเยี่ยมค่ายผู้อพยพลี้ภัยจากสงครามเวียดนามในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ในเวลานั้น ราชอาณาจักรไทยเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวของผู้อพยพจากสงครามในอินโดจีน โป๊ปจอห์นพอลที่สอง เดิมชื่อโครอลโยเซฟวอยตีวา ในขณะที่เป็นนักศึกษาทรงมีประสบการณ์เป็นกรรมกรเหมืองหินในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่พรรคนาซีเยอรมันยึดครองโปแลนด์ประเทศบ้านเกิดของพระองค์ทำให้พระองค์ทรงเข้าใจความทุกข์ยากของผู้ที่ถูกข่มเหงรังแก ต่อมาพระองค์ทรงบวชเป็นบาทหลวง และได้รับตำแหน่งพระสันตะปาปาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และทรงครองสมณสมัยตั้งแต่นั้นจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อสิ้นพระชนม์พระองค์ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นนักบุญ ทรงได้ชื่อว่าเป็นบุรุษแห่งสันติภาพ พระองค์ทรงเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกในยุคสมัยใหม่ที่ริเริ่มภารกิจหลักโดยการออกไปเยี่ยมเยียนดินแดนต่างๆที่มีชาวคาทอลิกอาศัยอยู่ทั่วโลก วันนี้ในอดีตสนับสนุนโดยกลุ่มบริษัทปตท.
On this day, sponsored by P T T.
เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน